นครพนมเร่งถอดบทเรียนอุบัติเหตุปรับแผนสร้างความปลอดภัยหลังพบคนแก่อายุ แปดสิบสอง ปีเดินข้ามถนนก็ได้ถูกรถตู้โดยสารชนเสียชีวิต ท่านพันตำรวจตรีธวัชชัยถุงเป้าค่ะท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมได้นำคณะทำงานประจำศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดนครพนม ก็ได้ร่วมกันประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์กับส่วนกลางกระทรวงมหาดไทยเพื่อได้หารือและก็หารือในเรื่องของแนวทางการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนให้กับพี่น้องประชาชนให้กับนักท่องเที่ยวที่สัญจรไปมาในพื้นที่ก่อนที่จะประชุมร่วมกับแต่ละอำเภอนั่นก็เพื่อที่ถอดบทเรียนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนครพนม ซึ่งในวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดนครพนมมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายค่ะ
โดยเหตุการณ์ที่มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนี่ก็คือเป็นคนแก่อายุ แปดสิบสอง ปีค่ะ ที่สิย่างข้ามถนนในช่วงประมาณสี่โมงแลงถูกรถตู้โดยสารค่ะ อันเป็นรถโดยสารบ่ประจำทางว่าชะอันว่าสั่นค่ะชนเสียชีวิตเนาะค่ะบริเวณบ้านสีชมพูหมู่สองอำเภอนาแก่ค่ะซึ่งในการถอดบทเรียนกับพ่อว่าบริเวณที่เกิดเหตุเป็นถนนทางเรียบลาดยางที่รถสามารถเฮ็ดความเร็วได้อ๋อแสดงว่าทางดีเนาะมองนี่ทางเป็นตะแลนเพิ่นก็เลยแลนเร็วว่าซั่นเถาะ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะอีกอย่างนึงอยู่ใกล้กะมีการตั้งด่านนะคะ มีการตั้งด่านของเจ้าหน้าที่อยู่เป็นประจำนะคะกะมีการ ร้องห้ามบ่ให้ผู้เสียชีวิตนี่ข้ามถนนแล้วเพิ่นว่า
อืม
แต่ว่าบ่ทันว่าซั่นเพีย
จ้ะค่ะ
ดังนั้นในจุดที่นี่นะคะที่ประชุมก็เลยเห็นว่า ให้ทุกจุดทำการตรวจสอบระยะการติดป้ายแจ้งเตือนแล้วก็ป้ายสัญลักษณ์อื่นๆให้ผู้ขับขี่นี่ได้เหลียวเห็นในระยะไกลหลายขึ้นนะคะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ลดความเร็วเพิ่มความระมัดระวังให้หลายขึ้นส่วนรถตู้โดยสารบ่ประจำทางคันนี้ค่ะขนส่งจังหวัดนครพนมกะได้รายงานว่า ตามระเบียบการขออนุญาตประกอบการจะต้องมีการติดตั้ง จี พี เอส ทุกคันนะคะ จี พี เอส ควบคุมความเร็วเนาะโดยรถคันนี้ค่ะได้มีการติดตั้งเรียบร้อยในตอนขออนุญาต แต่เมื่อเกิดเหตุก็พ้อว่าบ่มีสัญญาณในการขับขี่สิแม่นลอยถอดออกบ่พี่ยะ <laughs> ย่านไปบ่ทันบ่หรือแนวใดลอยถอด จี พี เอส บ่ออกบ่หรือแนวใดนะคะดังนั้นค่ะก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะถือว่าเป็นการประกอบการโดยบ่ได้รับอนุญาตมีโทษตั้งแต่ปรับนะคะ ห้าหมื่น บาทถึง สองแสน บาทค่ะพร้อมทั้งฝากแจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนที่สิใช้รถสาธารณะขอให้เลือกใช้รถที่ถูกกฎหมายนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดอีหยังขึ้นก็สิได้รับความคุ้มครองนะคะ แล้วก็หากว่าพบว่ามีปัญหาถือเอารัดเอาเปรียบจากการให้บริการจากการใช้บริการรถโดยสารสาธารณะเนี่ยก็สามารถโทรไปแจ้งสายด่วนได้นะคะ สายด่วน หนึ่งห้าแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ